มันเป็นโรงแรมแคปซูลที่คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกอนาคตเลย ทำไมต้องนอนในสภาพนี้ ตอนนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนผู้ป่วยติดเตียงในโรงพยาบาลรู้สึกว่าดูพี่หนุ่มได้ โอ้ จริงปะเนี่ย เหมือนกูแดก fine dining แต่เช้าเลย เป็นอาหารเช้าโรงแรมที่ น่าจะคุ้มที่สุดเท่าที่เคยกินมาแล้วมั้งฮะ
ยังได้สักกัน ยังได้สักกันแค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ
โรงแรมแคปซูลในความคิดของเพื่อนๆนั้นเป็นแบบไหนฮะ แคปซูลเนาะมันก็จะนึกถึงภาพแบบเหมือนโลงศพอะบางคนก็เรียกว่าโรงแรมโลงศพเนาะเข้าไปอยู่แบบเป็น pod ๆซ้อนๆกันโรงแรมแคปซูลไม่ค่อยเป็น ไม่ใช่แนวผมเท่าไหร่เพราะว่าผมชอบ ห้องแม้จะเล็กก็ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องการความเป็นแบบส่วนตัวหรือว่ามีพื้นที่ให้สามารถทำอะไรเราก็สามารถถ่ายคลิปสามารถพูดใช้เสียงหรือว่าอะไรได้ซึ่ง แคปซูลอาจจะไม่ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่นะฮะผมก็เลยไม่ค่อยได้พักโรงแรมแคปซูลมากเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงหลังเขาก็มีการทำโรงแรมแคปซูลแบบแปลกๆออกมาค่อนข้างหลายที่เหมือนกันซึ่งในวันนี้ครับผมจะไปพักโรงแรมแคปซูลที่หนึ่งรู้สึกจะมีสาขาอยู่หลายที่นะเท่าที่รู้ตอนนี้มีที่ fukuoka เอ่อเกียวโต ไม่แน่ใจว่าโตเกียวมีไหมอันน่าจะมีแหละนะคอนเซปต์ค่อนข้างแปลก กว่าโรงแรมแคปซูลทั่วไปแน่นอนแหละว่าราคามันจะสูงกว่าโรงแรมแคปซูลแบบปกตินะฮะ แต่ว่าที่นี่เขาบอกว่ามันเป็นโรงแรมแคปซูลที่คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกอนาคตเลยห้องแคปซูลของคุณนั้นจะไม่ได้เป็นแค่ห้องแบบซุกหัวนอนธรรมดาแต่มันจะเป็นเหมือนกับ room theater ส่วนตัวของคุณเป็นห้องแบบนอนดูหนังได้เลยอะสามารถนอนดูหนังอยู่ในนั้นได้มีอาหารเช้ามีบริเวณอะไรต่างๆเขาบอกว่าอาหารเช้าดีด้วย ก็ สนใจว่ามันเป็นยังไงแม้ปกติจะไม่ค่อยชอบพักโรงแรมแคปซูลเท่าไหร่แต่ว่าโรงแรมแคปซูลอันนี้ ก็น่าลองดูนะ ดีไม่ดีค่อยว่ากันผมไม่เคยพักมาก่อนก็น่าจะเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆได้ในราคาหลักพันต้นๆนะฮะคือถ้ารวมอาหารเช้าก็จะตกประมาณพันห้า ก็อาจจะไม่แพงนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอาหารเช้ามันเป็นยังไงหรือว่าห้องมันเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนแล้วกันผมมาพักที่สาขา fukuoka เดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับที่โรงแรมนี้ The Millennial Fukuoka จริงก็มาถึงโรงแรมแล้วแหละแต่ว่าคือเข้าไปแล้วงงๆคือเดินเข้าไปนะสภาพเหมือนเป็นผับเว้ย สภาพเหมือนเป็นแบบไอริชผับหรืออะไรสักอย่าง แต่ว่าก็มีเคาน์เตอร์เช็คอินมีสาวๆอยู่ประมาณ สามสี่ คน แล้วก็บอกว่าเช็คอินบ่ายสามทั้งที่ตอนนี้คือสองโมงครึ่งแล้ว คือถ้าเป็นเมืองไทยก็คงได้อะแต่ว่าที่นี่ก็ตามเวลานะฮะก็เลยฝากของไว้แล้วก็เลยออกมาเดินเตร็ดเตร่ เตร็ดเตร่จริงๆเพราะไม่รู้จะทำอะไรอยากนอนแล้วง่วงมากแต่ก็เดี๋ยวรอเช็คอินบ่ายสามก็แล้วกันจะกลับมาบ่ายสามเป๊ะเลยคอยดูคือถัดจากฮากาตะสถานีฮากาตะมาประมาณสองป้ายนะฮะ เออบรรยากาศคือแตกต่างกันเลยอะดูเหมือนมีความเงียบสงบมากกว่า เนี่ยโรงแรมคืออันนี้ฮะ มันดูแปลกๆไหมล่ะ ทางเข้าแม่งก็เหมือนแบบก็มีป้ายอยู่หน่อยเดียว อันนี้คือป้ายโรงแรมเรา หรือว่าเขาแบบ มีหลายส่วนรวมกันก็ไม่รู้เหมือนกัน งงๆหน่อย เดี๋ยวเข้าไปก็คงรู้เองนะ นั่งโง่ๆจนอีกสิบนาทีบ่ายสามจริงๆนะเนี่ย ไป เดินกลับไป เราจะเช็คอินในเวลาบ่ายสามเป๊ะ
目を閉じてどこかへ飛びたい。夢の中で君と会いたい。星が輝く夜空の下で、心の声でささやきたい。
We have a two hotels, Lively Hotel or Millennials Hotel.
Millennium
Millennials, okay. Okay, you will stay just one night. Uh, all gender theater pod room.
อืม
Yeah, one person and breakfast included.
อ่านลายมือเขาไม่ออก ชั้นสาม pod บี เก้า อ๋อ คือเขาแยกกันสองโรงแรม อ้าวว้าว ก็ต้องชั้นสามใช่ปะ
お待たせしました。
งง ชั้นสามแล้วก็ต้องไปหา pod บี เก้า งงแล้วเนี่ย ตอนนี้มันเหมือนเราเข้ามาอยู่ในบาร์หรืออะไรสักอย่าง อ๋อ มีสามสาขา ชิบูย่า fukuoka เกียวโต โอเค อันนี้เป็นผู้หญิงนะฮะ อันนี้เป็นผู้ชาย อ๋อรู้สึกผู้ชายเป็น all gender B อ๋อ A นี่ เราต้องหา B อ๋อเข้าไปแล้ว อ่าเอาขึ้นไงวะ อ๋อได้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  โอเค งงเลยกู มืดมากมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
時計がチクタク止まらない。疲れた体が休みたい。現実から少し離れて、静かな世界に溶けたい。
ห้องก็ประมาณนี้ ผมอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่าในนี้ความเสียงนะแล้วมันนอนไงอ่ะ ขั้นแรกปิดอันนี้ออกมาก่อน อันนี้คือจอหนังของเรา เพราะว่าผมมีไอ้นี่อยู่มันก็เลยจะปิดลงได้ถึงแค่เนี้ย เอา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 ไหลกลับ มีผ้าเช็ดตัว นี่คืออะไรชุดหูฟัง ต่อกันอะไรวะ ต่อกันนี่ แล้วก็มีอันนี้ ปรับนอนได้ไหมอ่ะ หรือต้องใช้ iPhone เป็นภาษาอังกฤษก็จริงแต่ว่า <laughs> ตัวคำมีเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ สามารถปิดไฟได้ เออ โอ้ยมืดเลย เฮียอี กระเป๋าจะลวกกระเป๋า โอ้ยสภาพกระเป๋ากูจะล้มแม่งเลย เกิดปัญหาแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเตียงมันปรับนอนได้นะแต่ว่า คือมันจะดัน ดันเอาไปเต็มห้องเลยอะกระเป๋าคือวางตรงนี้ไม่ได้อะตอนนี้ต้องนอนในสภาพนี้เหรอ เออ ตอนนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนผู้ป่วยติดเตียงในโรงพยาบาลตอนนี้ผมอาจจะยังพอใช้เสียงได้นะเพราะว่ายังไม่มีคนมาเลย มาเช็คอินตั้งแต่บ่ายสาม รู้สึกแปลกๆอะ หรือเราหาทางเก็บกระเป๋าใหม่ดีวะ คือตรงข้ามห้องเราไม่มีใคร ไม่รู้ทำไมมันเว้นไว้ที่ไว้ทำไมไม่รู้ ตะกี้ไปสำรวจโรงแรมมาละ คือโรงแรมเขาจะมีสองโรงแรมอยู่ในตึกเดียวนะฮะ Millennial ที่เราพักเนี่ยก็คือชั้นหนึ่ง เป็นลักษณะของแบบเนี่ยแคปซูลเป็น pod ส่วนไอ้ Lovely Lively อะไรอีกอันนึงมันจะใหญ่กว่านะเพราะดูป้ายข้างบนแล้วดูป้ายแบบใหญ่ แล้วก็อาจจะมีหลายชั้น ส่วนห้องอะผมคิดว่าไม่ได้เป็นห้องแบบ pod เงี้ยน่าจะเป็นห้องแบบ กว้างๆเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ส่วนกลางร่วมกันใช้ ส่วนของเช็คอินร่วมกันเพราะว่าตะกี้ตอนเช็คอินน้องเขาก็ถามว่าแบบออกมาพักอันไหน มันก็คือเครือเดียวกันแต่ว่าอันนึงอ่ะเขาแบ่งไว้สำหรับคนที่แบบพักคนเดียวราคาก็จะประหยัดกว่าส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นแบบ ครอบครัว สำหรับใครเป็นสายเมา มีเบียร์ฟรีนะ แต่ว่า ผมไม่ใช่สายเบียร์ แล้วก็วันนี้ไม่ไหวแล้ว มีเบียร์ฟรีให้ไปช่วงเวลาสักจะห้าโมงเย็นหรืออะไร ใครชอบก็ก็น่าจะคุ้มนะฮะ ถ้าถามว่ามันกว้างไหม มันก็ เรียกว่าไงดี กว้างกว่าแคปซูลโดยปกติทั่วไปที่มันจะแบบลุกขึ้นยืนไม่ได้อะแต่ว่าถามว่ามันเป็นมีความเป็นส่วนตัวอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่นะไอ้นี่สามารถเปิดได้ตลอดเวลาโดยฝีมือใครก็ไม่รู้ ไม่ได้เป็นแยกชายหญิงนะ คือมีห้องที่แยกผู้หญิงอย่างเดียว ส่วนอันเนี้ยเป็นแบบรวม ก็แปลว่าอาจจะมีผู้หญิงมาอยู่ห้องข้างๆเราก็ได้ ลองมาต่อโปรเจคเตอร์กันดูนะฮะ No signal อ๋อ อันนี้เหรอ เราต้องเสียบอันนี้ โอ้กว่าจะได้ นี่ ทุ่มสติปัญญาทั้งหมดที่มีแล้วนะฮะ ขวาง เออ ก็พอได้นะ สุว่าดูพี่หนุ่มได้ แล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่าผมมีอุปกรณ์การเดินทางอย่างหนึ่งที่พกไปทุกที่ครับ Google Chromecast แค่เสียบปุ๊บ ดูได้เลย โอ้โอ้เยี่ยมเลย น้ำ อ่ะ จะพามาอาบน้ำโชว์นะ ถือว่าเป็น fan service ทุยอยากแก้ผ้าออกไปนะจ๊ะ เพราะว่ามีทั้งผู้ชายผู้หญิง โอ้ ตื่นแล้วกู อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะ ยังผมยังไม่ตื่นเท่าไหร่ นี่คือระบบการปลุกของที่นี่ เนื่องจากว่าเขาไม่ใช้เสียง การปลุกมันก็เลยจะเป็นการเปิดไฟอย่างหนึ่งละ แล้วก็ ปรับอีเตียงเนี่ย คือถ้าโอ้โห คือถ้าผมไม่ได้ทำอะไรมันนะ ก็ตื่นแน่นอนแหละ ถ้า ถ้าเตียงมันเทเราขนาดนี้นะ ไม่ตื่นคงไม่ได้อะถือว่าเป็นวิธีการปลุกที่ ใช้ได้เลยนะฮะ ถามว่าหลับสบายไหม มันก็ มันก็โอเคอะ มันก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นนะ แต่ก็ ไม่ถึงกับนอนไม่หลับเลย ปิดทุกอย่างมันมืดหมดเลยนะ มันก็โอเค อันนี้ไฟมันติดเพราะว่ามันมันปลุกผม ที่น่าแปลกใจอย่างก็คือ ผู้หญิงเยอะนะ เตียงข้างๆผมก็ผู้หญิง เตียงข้างหน้าก็ผู้หญิง ที่เจอห้องน้ำก็ผู้หญิง คือตอนแรกคิดว่ามีแต่ชายฉกรรจ์ด้วยกัน เปล่า ผู้หญิงน่าจะครึ่งๆเลยฮะ
今夜は寝たい寝たいだけ。心の中まで深く染みたい。夢の波に揺られて朝日が来るまで眠りたい。街の音が静かに消えてく。心の声も遠くなってく。深い眠りに包まれて、すべてを忘れたい。
นี่คืออาหารเช้า นี่คือ appetizer นะฮะ จริงปะเนี่ย เหมือนกูแดก fine dining แต่เช้าเลย เข้าใจเลยว่าทำไมโฮสเทลที่นี่ผู้หญิงพักเยอะ สาวๆมาพักเยอะมาก ตอนแรกนึกว่าจะมีแต่ชายฉกรรจ์ เปล่า เตียงล้อมรอบผมเป็นผู้หญิงหมดเลย เพราะอาหารเช้านี่เอง คือตอนแรกอะตอนที่นอนก็เอาจริงนอนไม่ได้สบายมาก ก็ยังคิดอยู่ว่าแบบ เอ๊ะมันจะคุ้มไหมว่าพันกว่าบาท เป็นโฮสเทลที่ดูแพงกว่าที่อื่นนะ เป็นแบบแคปซูลที่แพงกว่าที่อื่น แต่ว่าพอเจออาหารเช้าก็ไม่มีข้อสงสัยอะไรละ คุณไปกิน Fine Dining ในโตเกียวแม่งราคาเกินพันห้าแล้วนะ คือแม่งแค่มากินข้าวเช้าก็คุ้มแล้วมั้งเนี่ย คือรวมทั้งหมดประมาณพันห้านะ ต่อคืนรวมอาหารเช้า แล้วก็ของผมมันเป็นห้องที่มีโปรเจคเตอร์มีจอใหญ่ไง ถ้าไม่มีก็จะถูกลงไปอีก เป็นอาหารเช้าโรงแรมที่น่าจะคุ้มที่สุดเท่าที่เคยกินมาแล้วมั้งฮะ <laughs> ว่าสั้นนะสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า อยากพูดอะไรอยากให้พาไปไหน อยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ครับ ชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊กกด subscribe กดแจ้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสำหรับวันนี้ <coughs> หนาวสำหรับวันนี้ก็ลากันไปเลยก็แล้วกันครับ bye bye
ชีวิตของเราพอใจแล้ว ยังได้สัก ยังได้สักแค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ。